ครับวันนี้ผมมีสิ่งดีมาแนะนำครับสำหรับบูธ Toyota ในงาน Motor Show ครั้งที่ 46 ที่เมืองทองธานีนะครับไปดูกันว่าภายในบูธมีอะไรเด่นๆบ้างและโปรโมชั่นเป็นยังไงครับ มาครับทุกคันมั่นใจไปสุดทุกดีลครับกับ Toyota ในงาน Motor Show ครั้งที่ 46 ครับกับแนวคิดของ Toyota คือขับเคลื่อนโลกของคุณขับเคลื่อนทุกโอกาสให้เป็นจริงนะครับโดยรถทุกรุ่นนะครับมาพร้อมข้อเสนอพิเศษนะครับและมีให้ทดลองขับภายในงานด้วยเลือกมั่นใจกับดีลที่ใช่ครับเป็นเจ้าของรถได้ง่ายๆกับแคมเปญทุกคันมั่นใจไปสุดทุกดีลครับในระหว่างวันที่ 26 มีนาคมถึง 6 เมษายน 2568 ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับ Toyota ครับตอกย้ำความมั่นใจกับระบบ HEV หรือว่าระบบไฮบริดของ Toyota ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำด้านไฮบริดแล้วนะครับ ด้านหลังก็คือในส่วนของ Toyota Camry นะครับซึ่ง Toyota Camry ครับราคาเริ่มต้น 1,455,000 บาทนะครับข้อเสนอพิเศษเลยก็คือดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้น 1.59% หรือฟรีประกันภัยชั้น 1 Toyota Care PHYD นะครับและที่มีอีกหลายรุ่นนะครับไปดูกันต่อดีกว่า นี่ครับยนตกรรมสุดหรูสุดๆนะครับของค่าย Toyota นั่นคือ Toyota Vellfire นะครับคันนี้บอกเลยว่าราคา 4,419,000 บาทนะครับบอกเลยครับว่า มีรถพร้อมจำหน่ายและส่งมอบทันทีนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ คันที่เป็น Vellfire นะครับ และก็อีกหนึ่งรุ่นที่พลาดไม่ได้เลยก็คือตัว Alphard นะครับนี่ตัว Toyota Alphard เป็น E4 ด้วยครับ ของแท้ต้องมีนี่ครับ Official Authorized Toyota Motor Thailand นะครับคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สุดหรูของ MPV นะครับที่หลายๆคนอยากจะ โค่นล้มความเป็นเจ้าบัลลังก์ของ MPV นะครับและคันนี้ครับมี รถทันทีพร้อมส่งมอบทันทีเลยนะครับ ในส่วนของ Corolla Cross นะครับราคาเริ่มต้น 999,000 บาทนะครับพิเศษสำหรับเจ้าของรถ Toyota นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 0.89% และฟรีประกันภัย ชั้น 1 Toyota Care PHYD ครับส่วนคันนี้ครับเป็นตัว สุดๆแล้วนะครับท็อปสุดแล้วนั่นคือตัว Toyota Corolla Cross GR Sport นะครับคันนี้ 1,254,000 บาทครับ ในส่วนของ Toyota Yaris Cross ครับราคาเริ่มต้นครับ 789,000 บาทครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 1.69% ครับหรือผ่อนสบายเริ่มต้นเพียงแค่ 7,748 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็คันนี้ครับเป็น Yaris Cross ที่เป็นพรีเมียมนะครับราคา 899,000 บาทครับ ในส่วนของ Corolla Altis นะครับราคาเริ่มต้น 94,000 บาทครับ ดอกเบี้ยพิเศษครับ เริ่มต้น 1.65%และฟรีประกันภัยชั้น 1 Toyota Care PHYD ครับ ส่วนที่เห็นอยู่คันนี้ครับ เป็น Corolla Altis GR Sport นะครับ ซึ่งเป็นไฮบริดด้วยนะครับ ราคา 1,129,000 บาท แต่งสวยๆ เท่ๆ สปอร์ต ขับสนุกประหยัด ต้อง Corolla Altis GR Sport เลยครับ นี่ครับ และที่สำคัญครับ เพื่อตอกย้ำความเป็นที่ 1 ด้านรถยนต์ไฮบริดนะครับโตโยต้านี่จัดโปรโมชั่นเด็ดๆ มาให้เลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็น Camry Corolla Altis Yaris Cross Corolla Cross Innova Alphard Vellfire นะครับ รับฟรีครับแพ็กเกจเช็คระยะ 10,000 ถึง 50,000 กิโลเมตรนะครับ ก็คือเรียกว่า Toyota Smart Plan นะครับ พร้อมข้อเสนอพิเศษการขายนะครับ การรับประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ขยายเวลานะครับ TCFR Plus นะครับ แล้วก็ขยายระยะเวลารับประกันสูงสุด 5 ปีนะครับ หรือ 150,000 กิโลเมื่อเข้าเช็คระยะตามกำหนดนะครับ ขยายระยะเวลารับรองการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี พร้อมรับประกันระบบไฮบริด 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ แล้วก็นี่แหละครับทำไมโตโยต้าถึงของความเป็นที่หนึ่งครับ เพราะว่าให้ลูกค้ามั่นใจไปกับความคุ้มค่าด้วยอัตราการใช้น้ำมันสูงถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือตาม Eco Sticker นะครับ คุณภาพที่ใครก็ไว้วางใจครับ รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน 10 ปี service ที่พร้อมให้บริการอะไหล่และพร้อมส่งภายใน 48 ชั่วโมง และช่างผู้ชำนาญการกว่า 8,000 คนนะครับ รวมถึงศูนย์บริการทั่วประเทศมากกว่า 450 แห่งนะครับ และ Toyota Sure บริการแลกเปลี่ยนรถใหม่ด้วยนะครับ ไม่มาไม่ได้ครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับ มีรุ่นอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของตัวทั้งโปรโมชั่นและอะไรอื่นอีกมากมายครับ Hilux Revo GR Sport 4x4 นะครับ ราคาเริ่มต้น 1,479,000 บาทนะครับ อันนี้คืออัตราดอกเบี้ยพิเศษเลยนะครับ และที่โชว์อยู่นี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัว Revo Z Edition นะครับ Prerunner Super Flex นะครับ อันนี้ก็โปรโมชั่นดีทั้งนั้นเลยนะครับ Double Cab Prerunner Rocco นะครับ Prerunner เลยที่มาตกแต่งได้ที่แบบว่าตามสไตล์คุณเลยนะครับ อันนี้ราคาดีโปรโมชั่นแรงนะครับ มาดูได้ที่บูธของ Toyota กันได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ King of SUV ครับ นั่นก็คือตัว Toyota Fortuner GR Sport ครับ คันนี้ 1,969,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ 0.89%ครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนเห็นแล้วชื่นชอบนั่นก็คือตัว Fortuner Legender ชุดแต่ง Wide Body นะครับ ราคาเริ่มต้นครับ 1,643,000 บาทครับ อุปกรณ์ตกแต่ง Wide Body Package ครับ แนะนำราคาเพียงแค่ 29,000 บาทนะครับ ปกติจาก 30,900 บาทนะครับ เหลือเพียงแค่ 29,000 บาทครับ เลือกผ่อนพร้อมกับตัวรถเริ่มต้นเพียง 192 บาทต่อเดือน ในส่วนของ Hilux Champ นะครับ ราคาเริ่มต้น 459,000 บาทครับ รับข้อเสนอพิเศษครับสำหรับผู้ประกอบการการขนส่งและประกอบธุรกิจครับ รับดอกเบี้ยอัตราพิเศษเมื่อซื้อ Hilux Champ พร้อมดัดแปลงหรือต่อเติมเพื่อทำธุรกิจทุกรูปแบบนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ใครๆหลายคนหมายปองอยู่ครับ คันนี้ 577 นะครับ มันจะมีตัวเริ่มต้นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเล็กก็ยังมีในส่วนของ Yaris a t i v นะครับ อันนี้ราคาเริ่มต้น 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ มี Yaris a t i v Nightshade มี Yaris นะครับ มี Veloz ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ อยากจะซื้อรถกระบะนะครับ แต่ก็กลัวว่าเราจะเป็นซื้อได้ไหมหรือยังไงครับ ตอนนี้ครับมีข่าวดีแล้วครับ จากการที่บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับ หรือว่าบสยนะครับ ได้เปิดตัวมาตรการกระบะพี่มีคลังค้ำนะครับ ภายใต้โครงการค้ำประกันสินเชื่อเช่าซื้อบสยนะครับ โดยเปิดรับคำขอค้ำประกันตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 ทาง Toyota ลีสซิ่งประเทศไทยครับ มีข้อเสนอและเงื่อนไขพิเศษในการพิจารณาสินเชื่อของลูกค้ากลุ่ม SME และผู้ประกอบการรายย่อยให้เป็นเจ้าของรถ Hilux Revo และ Hilux Champ ได้ง่ายที่สุดครับ เริ่มในงานมอเตอร์โชว์นี้กับดีลที่สุดแห่งปีจาก Toyota Leasing สำหรับลูกค้า SME และผู้ประกอบการรายย่อยครับ ไม่ต้องรอออกรถได้เลยวันนี้ ดาวน์เริ่มต้น 0%ไม่ต้องมีผู้ค้ำพร้อมดอกเบี้ยพิเศษอนุมัติง่าย เป็นเจ้าของ Hilux ได้ง่ายขึ้นในงานมอเตอร์โชว์ครับ
ก็คอนเซปต์การจัดงานปีนี้ของ Toyota เป็นคอนเซปต์ Move Your World นะครับ Move All Opportunity นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนโลกของคุณขับเคลื่อนทุกโอกาสให้เป็นจริงครับ ก็ปีนี้ Toyota เนี่ยจัดแสดงรถเนี่ยหลากหลายรุ่นมากนะครับ มีทุก line-up ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ ทุกรุ่นที่เรานำมาโชว์ในวันนี้จะเป็นเงื่อนไขที่พิเศษที่สุดนะครับ แล้วก็มีรถทดลองให้ท่านทดลองขับด้วยนะครับ เรามีทั้งรถยนต์พลังงานไฮบริดนะครับ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์นะครับ แล้วก็รถยนต์นั่งยอดนิยมรุ่นต่างๆ มีมากมายมาโชว์ในบูธเราครับจริงๆแล้ว ปีนี้เนี่ยเราก็ได้ รถยนต์ยอดเยี่ยมหลายรางวัลนะประมาณ 11 รางวัลนะครับที่เรามาจัดแสดงนะครับ เอาหลักๆเลยอย่างไฮบริดนะครับตัว Mid Size Sedan นะครับยอดขายอันดับหนึ่งนะครับก็คือตัว All New Camry นะครับสำหรับไฮบริดSUV นะครับอันดับหนึ่งเลยก็แน่นอนครับ Yaris Cross Corolla Cross Corolla Altis Hybrid นะครับ GR Sport นะครับแล้วก็ Innova Zenix นะครับแล้วก็ MPV สุดหรูนะครับ Alphard Vellfire เราก็มีมาแสดงด้วยครับ ส่วนถ้าเป็นพวกรถยนต์เพื่อการพาณิชย์เนี่ย Revo ตอนนี้เรามาแทบจะครบทุกรุ่นนะครับ มีตั้งแต่ GR Sport 4x4 ตัว Z Edition นะครับ ตัวแต่งของเรานะครับ Prerunner Rocco กระบะท้ายเรียบพร้อมดัดแปลง Hilux Champ นะครับ รวมถึงKing of PPV นะครับ Toyota Fortuner นะครับ เรามาครบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Leader Legender GR Sport นะครับ แล้วก็มีชุดแต่ง Wide Body นะครับ พร้อมล้อแม็กอลอยแต่งพิเศษจาก Lenso นะครับ ส่วนรถยนต์นั่งนะครับ แน่นอนฮะรถยอดฮิตก็ซีดานยอดนิยม Top of the Town นะครับ Yaris a t i v นะครับ รุ่น Special Edition นะครับ Yaris Ativ Nightshade มีโชว์อยู่ทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็ Hatchback ยอดนิยมนะครับ Yaris แล้วก็รถยนต์ 7 ที่นั่งToyota Veloz นะครับ จริงๆ อยากให้ <coughs> ทุกท่านมาที่งานนี้เพราะว่าดีลของเราทีมเราปีนี้บอกว่าทุกคันมั่นใจไปสุดทุกดีลกับ Toyota นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณภาพรถนะครับ ความไว้วางใจในศูนย์บริการนะครับดีลที่คุ้มค่า แล้วก็ศูนย์บริการทั่วประเทศท่านสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ มีดีลพิเศษนี้ให้นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับ เป็นเจ้าของรถยนต์ไฮบริดนะครับ ตอนนี้นะครับไฮบริดทุกรุ่นนะครับรับฟรี Toyota Smart Plan นะครับเป็นแพ็กเกจเช็คระยะตั้งแต่ 10,000 ถึง 50,000 กิโลเมตรนะครับ ขยายรับประกันสูงสุดถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับเมื่อท่านเข้าเช็ครถยนต์ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ขยายเวลาการรับรองแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีนะครับ และรับประกันระบบไฮบริด 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ส่วนรถยนต์รุ่นอื่นๆ พิเศษเนี่ยอยากให้มาดูนะครับ โอ้โห ดาวน์ต่ำดอกเยอะแยะไปหมดนะฮะ อัตราถือว่าพิเศษสุดนะครับ ให้ท่านสามารถออกรถได้ง่ายๆ อยากให้มาที่บูธเราครับ ก็จริงๆแล้วนอกเหนือจาก สินค้าที่เป็นรถยนต์นะครับ จริงๆเราเรียกจริงๆ เรียกว่าเป็น Ecosystem ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น G-Connect นะครับ Toyota Sure รถใช้แล้วนะครับ Toyota Accessory นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งชุด GR Collection นะครับ การใช้รถยนต์แบบทางเลือกใหม่ของ Kinto จาก Toyota Leasing นะครับ หรือว่า Toyota Smart Event นะครับ แล้วก็แน่นอนเรายังมี Entertainment นะครับมินิคอนเสิร์ต mini Talk on Stage นะครับ กับ Influencer ชื่อดังทั้งหลายนะครับตลอดระยะเวลาการจัดงานของเราครับ